ยามเย็นทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม วันนี้ก็พามาเดินเล่นที่นานะครับผมมาดู ดวงอาทิตย์กำลังจะลงนะครับ <coughs> บรรยากาศดีมากเลยครับผม วันนี้ท้องฟ้าสวยครับผมเมฆสีครามครับผม เมฆเป็นสีครามครับผมธรรมชาติครับผม ธรรมชาติบ้านนอกครับผม ท้องนาลมเย็นๆครับ ลมโปรยเย็นๆ สดชื่น <coughs> ไม่รู้จะไปไหลทางไหนครับผม พอเห็นท้องนาก็มาท้องนาแล้วครับผม ลมครับผมโอ้ ลมเย็น สบายดียังเลยครับผมข้าวก็เขียวงามตาเลยครับ สวยงาม โอ้ฝูงนกกระยางนะครับผม ซูมก็ซูมไม่ได้ ฝูงนกกระยางลงเต็มนาเลย ของนาไปไหนเนาะ ถ้าเจ้าของนาเห็นนี่น่าจะเอาลูกบอลมาจุด สวัสดีหนึ่งล้านคนดูนะครับโหขอบคุณนะครับ มาดูบรรยากาศเย็นๆนะครับผม <coughs> บรรยากาศ <coughs> โอ้ โอ้มีหมาวิ่งเล่นกลางนาเขาอีกข้าว พังหมด เอาวิ่งเล่นใหญ่เลย <laughs> มันสนุกอะไรอ่ะคึก เอาพยายามข้าวเขาอีก น่าจะสนุกนะวิ่ง วิ่งเล่นในนาข้าวเขานั่น อยู่พวกเข็นแล้วก็ โอ้บรรยากาศโอ้วิ่งไปนู่นละ แสบเหลือเกินหมาตัวนี้ บรรยากาศบ้านนอกก็อย่างนี้ครับผมดี สดชื่นครับผมยามเย็นยามเช้า แต่ยามเที่ยงยามบ่ายไม่ค่อยดีเลยครับผมรู้สึกเหมือนกัน <coughs> แต่มันก็ร้อนร้อนไม่มากครับผม <coughs> ร้อนไม่มากเท่าไหร่ คอยดูเดือนหน้าเนี่ยครับผม จะร้อนหรือจะหนาว มันก็ เป็นช่วงๆเนาะ เนี่ยนานาแถบนี้เขาใช้หว่านเขาใช้โดรนหว่านทั้งนั้นเลยนะครับผม บางทีเขาจะจะใช้คนหว่านนะ พอตั้งแต่มีโดรนเข้ามาก็ใช้แต่โดรนหว่านโดรนยาหว่าน หว่านข้าวหว่านปุ๋ยพ่นยา ใช้โดรนอย่างเดียวเลยครับผม เดี๋ยวนี้คนก็หารับจ้างลำบากนะช่วงนี้ มีแต่เครื่องมือทันสมัยเข้ามา คนตกงาน <laughs> เครื่องมือมีแต่ทันสมัยมาเรื่อยๆ ต่อไปข้างหน้านี่คนก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วผมสบายนะ ลงทุนอย่างเดียวไม่ต้องลงแรง แต่มันก็หว่านข้าวงามอยู่ ข้างข้างข้างนอกมันโต โตกว่านี้หน่อย อันนั้นหว่านปุ๋ยแล้ว <coughs> สวัสดีนะครับคุณพี่ผู้หญิงต้องแก่งขอบคุณนะครับผม อ่านคอมเมนต์ช้าขออภัยครับผมมันมันต้องดูข้างๆจอนะ เปิดได้ครับ เปิดเครื่องเดียวครับผม ขอบคุณมากๆครับผม มาดูบรรยากาศยามเย็นด้วยกันครับผมที่ท้องนาครับผม แล้วจะไปไหนครับผม ข้าวเขียวดีจังเลยครับผม ตะวันก็เริ่มตกแล้ว ตะวันยังไม่ทันได้ตกเลยครับผมไม่ พระจันทร์ขึ้นแล้วผมนู่นนะ เห็นดวงน้อยๆอยู่ครับผม <laughs> แต่เมื่อคืนก็เดือนไม่ค่อยมืดเดือนหงาย ฝูงนกกระยางครับผมฝูงมาเริ่มเลย ลงเต็มนาเลย <coughs> บรรยากาศเย็นดีจังเลยครับผม เรื่องบรรยากาศยามเย็น นี่ก็ขึ้นไม่นานแล้วครับผมแต่ก็ลงละ <laughs> ไม่รู้จะนั่งคุยอะไรครับผม สักสิบห้านาทีก็น่าจะลงตอนนี้ผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วครับผม <coughs> นั่งไปก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะครับผมหาเรื่องคุยไม่เป็น ก็พยายามนะ <laughs> พยายามนั่งคุยนู่นคุยนี่ไปเรื่อยๆ มีคนมาไม่มาก็นั่งคุยไปเรื่อยครับผม ขอบคุณนะครับคุณพี่ผู้หญิงต้องแกง ให้อะไร เลิฟสอง สวัสดีปีใหม่ครับ น้องทูน สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะครับ พี่ผู้หญิงต้องแกง ขอบคุณมากๆนะครับผม <coughs> อืมบรรยากาศ เริ่มลมเริ่มเงียบแล้วครับผม บรรยากาศท้องนานะครับผม สดชื่น เขียวนี่ก็เริ่มจะมืดแล้วครับผมหน้าหนาว มืดไว เช้าช้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมที่แวะเวียนเข้ามาทักทาย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับผมเสียงธรรมชาติ สะเดาเริ่มออกเยอะแล้วผม นี่ครับผมสะเดา กินกันได้ไงอ่ะขมมากเลย ผมแค่ลองกัดๆเนี่ยผมก็ละแหละ แต่ถ้ากินถ้าถ้ากิน กินกับแกงหนูน่าจะพอได้ ถ้ากินน้ำพริกปลาหวานนะไม่เป็นนะไอ้สะเดาเนี่ย <laughs> กินไปปุ๊บละแทบไม่ทัน แต่ถ้ากินกับแกงหนูได้อยู่ แต่ต้องเป็นสะเดาขาวสะเดาแบบนี้ไม่ไหว <laughs> สะเดาแดงนี่ขมมาก เสียงนกเยอะเลยครับผมเสียงธรรมชาติ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจนะครับที่แวะเข้ามาทักทาย สวัสดีคุณมนนะครับผม แล้วก็ หลานท้ายบ้าน หลาน อะไรอะบ้านนา บ้านอาอ๋อพี่หมอนะครับผม สวัสดีขอบคุณคุณพี่หมอนะครับผม ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจเลยนะครับผม นี่ก็ไม่รู้จะพาไปดูอะไรครับผมพามาดูท้องนาครับผม ไม่รู้จะเดินไปไหน ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเลยนะครับผม เสียงนกกระว่าวนี่เสียงดีดี นกกระยางเต็มนาเลยครับผม ทุกทีเจ้าของนาจะมาเดินนกน่าจะกลับบ้านไปแล้ว เห็นเขาเอาลูกบอลมาจุดไล่นกอยู่ปังปังปัง น่าจะกลับบ้านไปแล้ว <coughs> ก็เหลือเวลาประมาณสี่นาทีนะครับผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับผม ขึ้นแค่นี้ครับผมไม่รู้จะคุยอะไรด้วยครับผม <laughs> อยากจะคุยเก่งๆอยู่ครับผม ขนาดไปนั่งคุยกับตัวเองหน้ากระจกยังเขินตัวเองเลย <laughs> ออกลูกเขินตัวเองครับ เราก็ย้อนถามตัวเองว่าเราทำอะไรเนี่ยเขินตัวเอง ไปไม่เป็นครับผม <coughs> ขึ้นวันละนิดวันละหน่อยกันวันไหนไม่มีคลิปลงครับผม <laughs> แต่วันนี้ลมกำลังดีแล้วไม่แรงมาก ลงไลฟ์เสร็จนี่ก็ เตรียมตัวทำกับข้าวอาบน้ำครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผม ขอบคุณคุณพี่หมอมากนะครับ พี่พี่คุณพี่ผู้หญิงต้องแกร่งขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณพี่ผู้หญิงต้องแกร่งนี่ชื่ออะไรนะพี่หนูป่ะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณนายมนด้วยนะครับผม <coughs> พี่ขอตัวครับผมก็ ผมก็จะลงพอดีแล้วครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม คุณพี่หนูขอบคุณมากๆนะครับผม เดี๋ยวอีกประมาณนาทีเศษๆนะครับผมก็ลงไลฟ์นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่แวะเข้ามาทักทายพูดคุย ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ ไลฟ์นี้เดี๋ยวปิด ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ ไลฟ์หน้านะครับผมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย